มีเทคนิคการแสดงหน้าจอของการตัดต่อวิดีโอในกรณีที่เรามีเพจแต่ละเพจแล้ว ถ้าเพจสั้นๆแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 เนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ คือเราก็จะเห็นได้ง่ายใช่ไหมคะว่าแต่ละเพจหรือแต่ละคลิปที่เรานำเสนอไปเนี่ย มันประมาณไหน เวลาเราไปคลิกเลือกแก้ไขในหน้าแต่ละหน้าก็จะง่ายขึ้น แต่เวลาเป็นเพจเนี่ยนะคะ ต้อง 54 วินาที แล้วการแสดงก็จะยาวมาก เราก็ต้องทำการเลื่อน scroll bar ตัวนี้ไปดู ซึ่งเวลาเราเลือกมันก็จะยาก มันก็ทำให้เราเสียเวลา เทคนิคง่ายๆก็คือให้เรามาคลิกที่ปุ่มตัวนี้ Duration นะคะ ก็จะย่อส่วนในหน้าเพจให้เราเลย เป็นเพจนะคะ แล้วก็ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ เลือกเพจแต่ละเพจได้ง่ายขึ้น แล้วเราก็สามารถใส่โน้ตได้ด้วยนะคะ ของเพจแต่ละเพจ ว่าต้องการที่จะเพจนี้จะอธิบายเกี่ยวกับอะไร สมมุติว่า อย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ เสร็จแล้วเพจหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเรากลับมาดู เราก็จะรู้ว่าคำอธิบายที่เกี่ยวกับเพจหนึ่งเนี่ย เราต้องการจะให้มีคำว่าอะไร โน้ตเอาไว้แค่นั้นเอง ตรงนี้เราก็ add page ต่อๆไปอีกได้ เราสามารถมาคลิกเลือกที่ Grid View นะคะ เพื่อดูเพจแต่ละเพจได้ จะ select page จะ add page จะ duplicate จะลบเพจนะคะ ก็ทำให้เราทำงานเกี่ยวกับเพจนั้นง่ายขึ้นนะคะ ก็คลิกอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาที่เดิม หรือจะเลือกเป็นแบบนี้ก็ได้ ก็จะเป็นหน้าใหญ่ๆ หน้า1นะคะ เพจ2อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราจะกลับไปที่เดิม แล้วก็คลิกโชว์เพจแบบนี้เหมือนเดิมนะคะกลับมาใหม่ แล้วเราก็สามารถปรับแต่งเพจที่เราทำไว้เนี่ยนะคะ ย่อขยายตรงนี้ได้หมดเลย ต้องการเล็กแค่ไหนใหญ่แค่ไหน แล้วก็สามารถ preview ได้ด้วยนะคะ เราก็เลือก preview ดูว่าให้มันเต็มจอเป็นแบบไหน ตรงนี้เกี่ยวกับการดาวน์โหลดนะคะ ว่ามันมีการดาวน์โหลดอะไรไปบ้าง ก็เป็นเครื่องมือง่ายๆ แล้วก็การ lock position นะคะ เครื่องมือหนึ่งที่ไม่ค่อยได้บอกก็คือ เราต้องการที่จะล็อกก็จะขึ้นเครื่องหมายแบบนี้มาให้ เพื่อไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายตำแหน่งหรือพื้นที่นะคะอันนี้ก็จะมีการ copy style แล้วเวลาที่เราไปปรับแต่งเราก็เนี่ย paste style กลับมาวางได้ แค่นั้นเอง transparency นะคะ ก็คือการปรับโปร่งใสเนี่ยนะคะ ตรงนี้เราปรับไม่ได้แล้วนะคะ เราต้องมาคลิกตัวล็อกออกไป กุญแจล็อกออกไป เสร็จแล้วก็เราอาจจะ duplicate มา1 duplicate แล้วตรงนี้เราทำเป็นแบบ transparent เราต้องการเป็น duration เราก็มาเลือก duration เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราอาจจะทำเป็นแบบจางๆก่อน เห็นไหมคะ เราก็ปรับขยายเพิ่มได้ ถ้ามันยาวเราก็ปรับได้อีกนะคะ ก็ตรงนี้ก็เลือกขึ้นอยู่กับความเหมาะสม เดี๋ยวถ้ามีเครื่องมือใหม่ๆ หรือเทคนิคอะไรเพิ่มเติมก็จะทำคลิปอธิบายต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ